ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
ทีเด็ดของที่นี่เลยค่ะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วง นี่เลย เจ้มจนมากๆ อื้อหือ อร่อย สมการรอคอย อร่อยมากเลยอ่ะ มีเม็ดมะม่วง มีหอมใหญ่นะคะ ปูผัด กรอบๆ ฟังเสียง นี่จ้ะ ชิมนะจ๊ะ อร่อยมาก กรอบมาก อันนี้นะคะ กระเพาะปลาผัดแห้งนะคะ แต่ว่าไม่ใส่ทะเลใส่ไก่แทน ที่นี่อร่อยมาก นี่ใส่วุ้นเส้น นี่กระเพาะปลาค่ะ นี่ ร้อนๆเลยจ้า ว้าว อร่อย รสชาติกำลังดีมากๆ คันเฉยๆเลยค่ะ หมึกผัดไข่เค็มค่ะ โหงวโภชนา ชิมเลย ปลาหมึกกรอบๆ กรุบๆเลย นัวมาก นี่
จะมีเพียงเธอ
หนวดค่ะหนวด
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
ใช่
รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอ